วันนี้จะทำเมนูซุปมะเขือนะคะ เริ่มจากการย่างปลาทูก่อนเลย ย่างเตาถ่านแท้ๆเลยนะคะปลาทูคือแบบหอมมาก หอมกลิ่นถ่าน แล้วก็หอมแบบกลิ่นปลาทู เอาละค่ะ ตอนนี้ปลาทูย่างเสร็จแล้วหน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมโทน หัวหอมแล้วก็พริกนะคะ เดี๋ยวจะเอาลงไปคั่วกับกระทะให้ออกแบบมีกลิ่นหอมนะคะ คล้ายๆกับย่างนะคะ แล้วก็ส่วนสำคัญก็คือมะเขือนะคะ เดี๋ยวจะเอาลงไปต้มให้สุก แล้วก็จะมีใบสะระแหน่ ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ เราไปลงมือทำกันเลยดีกว่า เปิดไฟต้มน้ำนะคะ เทน้ำลงไปอีกนะคะ เพื่อที่จะเอามะเขือลงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 15 นาทีนะคะ มะเขือก็ได้ที่แล้ว เราก็เดี๋ยวจะเอามะเขือไปพักไว้นะคะ ตั้งกระทะต่อค่ะ แล้วก็เอาพริกหัวหอมกระเทียมลงไปนะคะ คั่วไปจนกว่าจะเหลืองเลยค่ะ สีก็เริ่มได้แล้วนะคะ กลิ่นก็หอมขึ้นจมูกมากเลย แล้วเดี๋ยวเราก็เอาขึ้นนะคะ เอาละค่ะ เราแกะปลาทูแล้ว เด็ดใบสะระแหน่ผักชีฝรั่งต้นหอมผักชีนะคะ ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้ว ลงเลย ปึ้งนะคะ แล้วก็ตำ เริ่มทำกันเลยนะคะ ตำอันนี้จนกว่าจะละเอียดนะคะ ซุปมะเขือของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เราต้องกินกับไข่ต้มแล้วก็ผักแก้ม